พอสครับผิวเสร็จแล้วเนี่ยผิวเราก็จะไม่ดูแห้งนะคะ ผิวเราก็จะดูแบบเนียนทั้งเนียนทั้งนุ่มทั้งใสทั้งขาวทั้งโอ๊ตสารพัดประโยชน์นั่นเองนะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนิงจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายอีกแล้วนั่นเองนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะหนิงก็เอาเป็นว่าทุกคนรู้กันนะคะว่าช่วงนี้นะคะหนิงก็ท้องนะคะหนิงก็เลยอยากดูแลผิวกายเป็นพิเศษนั่นเองนะก็ไม่อยากจะไปดูแลตอนที่คลอดน้องออกมาแล้วนะคะ ตอนนั้นอาจจะไม่มีเวลาด้วยซ้ำนะหนิงก็เลยหาเวลาช่วงนี้นะคะ ดูแลผิวกายให้มันเต็มที่นั่นเองนะเอาล่ะวันนี้นะคะหนิงจะมาพูดถึงตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคน Bio Oil นั่นเองนะคะ ซึ่งหนิงบอกเลยนะคะว่าหนิงเนี่ยเป็นอะไรที่บ้าบอมากๆเลยนะคะหนิงรู้ตัวว่าหนิงท้องเนี่ยได้สองสัปดาห์หนิงก็เลยไปซื้อตัวนี้มาใช้นะคะ Bio Oil ขวดเล็กมาใช้ตัวนี้นะคะหนิงก็คิดว่าถ้าซื้อขนาดทดลองมาใช้แล้วถ้าแบบเขาซึมยากนะคะ แล้วก็เหนียวเหนอะหนะมากเกินไปหนิงก็จะไม่ซื้อต่อนะคะ แต่ผลไม่ได้เป็นแบบนั้นนะทุกคนก็พอซื้อตัวนี้มาแล้วหมดไปแล้วก็เลยรีบไปซื้ออีกไซส์นี้มาใช้นั่นเองนะทุกคนนี่หกสิบมิลลิลิตร นั่นเองนะทุกคน <laughs> รู้ว่าตัวเองท้องสองวีคนะคะ ก็ก็ไม่อยากชะล่าใจ ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยผิวกายมันแห้งนะ เพราะว่าหนิงไปศึกษามานะคะ ถ้าใครที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยผิวมักแห้งนะ หนิงก็เลยไม่อยากจะชะล่าใจนะคะ หนิงก็เลยรีบไปซื้อออยล์มาทานั่นเองนะ พอหมดขวดนี้นะทุกคนนี่ยังไม่หมดด้วยซ้ำนะคะ หนิงก็เลยไปรีบซื้อนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร มาใช้นะคะ ก็เพิ่งเปิดไปเมื่อคืนนั่นเองนะทุกคน ตอนนี้เอาเป็นว่าหนิงเนี่ยท้องได้สี่เดือนแล้วนั่นเองนะ บางคนนะคะที่หนิงเข้าไปดูเพื่อนๆที่เขาท้องได้สามเดือนนะคะ เขาเริ่มท้องแตกลายแล้วนะคะ เริ่มแตกแบบเป็นเส้นเล็กๆนั่นเองนะ เขาอาจจะท้องสองหรือว่าท้องสามไปแล้วเนาะ เพราะว่าท้องสองท้องสามมักจะท้องโตเนาะ เอ่อหนิงเนี่ยท้องแรกด้วยนะคะ ท้องเนี่ยก็เลยยังไม่ดูแบบใหญ่ เพราะบางคนเนี่ยท้องเขาแบบเริ่มแตกลายแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าของหนิงเนี่ยยังไม่แตกลายเลยนะ เข้าเดือนที่แปดที่เก้าเนี่ยหนิงจะมาโชว์ท้องให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบนึงนะคะว่าถ้าใช้ไบโอออยล์ไปเรื่อยๆจะทำให้ท้องแตกลายหรือเปล่าเนาะ เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะหนิงก็จะมาพูดถึงตัวนี้ไบโอออยล์นั่นเองนะคะว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยสามารถช่วยเรื่องอะไร แล้วก็คำเคลมจากของแบรนด์ด้วยนะคะ list มาด้วยนะคะทุกคนเผื่อแบบขาดตกบกพร่องอะไรจะได้ไม่พลาดเนาะมาดูสารสกัดของเขานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนหนึ่งเลยคือดอกคาแลนดูล่านั่นเองนะคะ คือเขาสามารถช่วยลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ลดการระคายเคือง แล้วก็น้ำมันจากลาเวนเดอร์คาโมไมล์นะคะ ช่วยลดการอักเสบของผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็มีวิตามิน เอ นะคะทุกคนเขาสามารถช่วย สร้างคอลลาเจนขึ้นมานั่นเองนะคะ รวมถึงวิตามิน อี นะคะ เขาจะสามารถช่วยบำรุงผิวได้นะคะ วิตามิน อี เนี่ยเขาจะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวได้ดีมากๆเลยนะทุกคน เอาล่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ คือทางแบรนด์เนี่ยเขาได้เคลมมาว่าเขาจะช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ผิวแห้งนะคะ ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าไม่ได้ท้องหรือว่าเด็กอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะทุกคน ใครที่มีรอยแผลเป็นนะคะ หรือเกิดจากการอุบัติเหตุรอยไหม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าสามารถลดรอยแผลได้แบบดีมากๆเลยนะคะ แล้วหนิงได้ไปอ่านรีวิวของคนอื่นมานะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหแบบ ช่วยได้สารพัดประโยชน์มากๆเลย ไม่ว่าจะผิวแห้งนะคะ ผิวลอก ผิวแตก ผิวลายนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่แบบว่า อ่าคลอดน้องเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถแบบช่วยเรื่องรอยแตกลายได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็แบบได้แบบแค่แบบเจ็ดสิบหรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะคะ หนิงก็คิดว่าดีกว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าตอนนี้นะคะ ท้องแตกลายนะคะ หรือว่าเอ่อเล่นพวกกล้ามอะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่าใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ทุกคนก็หนิงแนะนำนะคะ หาไบโอออยล์เนี่ยไปทาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเราลดน้ำหนักแบบ รวดเร็วเกินไปเนี่ยผิวมักจะแตกลายนั่นเองนะหนิงก็แนะนำเลยนะคะเขาเคลมมาแบบนี้นะคะแล้วก็ไปดูรีวิวคนอื่นมาเขาก็บอกว่าช่วยได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้นะคะหนิงแนะนำเลยนะคะถ้าจะใช้ได้เห็นผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะแนะนำเลยนะทุกคนหลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดตัวให้หมาดนะคะทุกคนอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็รีบเลยนะคะทาลงตัวเลยนะคะทั้งตัวก็ได้นะคะตรงไหนมีแผลเป็นตรงไหนที่มีรอยแตกนะคะล้วงไปให้หมดเลยนะทุกคนไม่ว่าเขาจะช่วยพวกรอยแผลเป็นหรือว่ารอยแตกลายเนี่ยเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยนะทุกคนคงรู้นะคะว่าถ้าผิวเราชุ่มชื้นเนี่ย ผิวของเราเนี่ยก็จะไม่เหี่ยวย่นได้ง่ายนะคะผิวเราก็จะเต่งตึงอยู่ตลอดเวลานั่นเองไม่ว่าจะอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าผิวเราชุ่มชื้นเนี่ยรอยเหี่ยวย่นอะไรก็จะไม่มาเร็วนั่นเองนะทุกคนก็จะได้เปรียบตรงนี้นั่นเองนะเอาล่ะตัวนี้นะคะคือสารพัดประโยชน์จริงๆนะทุกคนเขาบอกว่าสามารถเอาไปผสมกับครีมนะคะใครที่มีครีมเยอะๆอะไรอย่างนี้นะเอามาเทรวมกับครีมได้นะคะก็ก็ แบบอย่างนี้ไปเลยนะคะก็ลูบทั่วไปเลยนั่นเองนะหรือว่าใครที่ชอบสครับตัวนะคะก็ผสมสครับนะคะหรือว่าเม็ดสครับหรือว่าน้ำตาลหรือว่าเกลืออะไรอย่างนี้นะคะผสมกับไบโอออยล์นะคะเอาไปขัดเฉพาะจุดได้หรือว่าทั้งตัวก็ได้นั่นเองนะพอสครับผิวเสร็จแล้วเนี่ยผิวเราก็จะไม่ดูแห้งนะคะผิวเราก็จะดูแบบเนียนทั้งเนียนทั้งนุ่มทั้งใสทั้งขาวทั้งโอ้สารพัดประโยชน์นั่นเองนะทุกคนเอาล่ะตัวนี้นะคะหนิงจะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะทุกคนว่าเขาเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์แบบไหนนะนี่นะคะนี่หนิงจะให้ดูนี่นะคะ เป็น oil แบบใสๆแบบนี้เลยนะทุกคนนะเห็นไหมเขาก็เพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆเลยทุกคน อืมอืม นี่แหละใครที่รู้ตัวว่าผิวแห้งแตกลอกลายอะไรอย่างนี้นะคะหนิงแนะนำให้พวก oil มาดูแลผิวจะดีที่สุดนั่นเองนะทุกคนหนิงแนะนำมากๆเลยนะสำหรับเรื่อง oil นะทุกคน <laughs> ถ้าใครไม่ติเรื่องแบบว่าเออประเทศเรามันร้อนมากๆเลยพี่หนิงแบบเวลาทา oil แล้วมันแบบเหนียวเนินนะเวลาออกไปไหนมาไหนนี่คือแบบเหนียวจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งอากาศบ้านเรานี่คือยิ่งร้อนผิวเนี่ยก็ยิ่ง แห้งหนักมากใครเป็นบ้าง <laughs> ใครเป็นบ้างช่วงนี้หนิงก็เป็นนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้หนิงเอ่อหนิงท้องนี่หนิงก็รู้สึกว่าหนิงเป็นนะเวลาที่หนิงออกแดดนานๆอะไรกลับมาถึงบ้านรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมผิวมันแห้งอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะพยายามที่จะแบบเอาครีมหรือว่าว่าเอากันแดดนี่ลงตัวหนักมากๆเลยนะเพราะว่ายิ่งอากาศร้อนนะคะผิวก็ยิ่งเสียเร็วนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยแห้งนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยคล้ำได้ง่ายมากๆเลยดังนั้นนะคะยิ่งเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะผิวก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะไม่ไวต่อมลภาวะด้วยนั่นเองนะเหนียวช่างมันทุกคนนั่นแหละที่หนิงแนะนำมาถ้าสมมติว่าเราก็อย่าไปทาตอนกลางวันที่แบบแสงแดดจ้าๆนะหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รีบลงแบบพวก oil เลยอะไรจะดีที่สุดนะสำหรับ Bio-Oil นะคะทุกคนมีทั้งหมดสี่ไซส์ด้วยกันนะทุกคนไซส์แรกเลยนี่คือ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะนี่ขนาดทดลองนะใครไม่อยากซื้อขนาดใหญ่แบบนี้นะคะก็ซื้อขนาดทดลองเหมือนหนิงมาใช้ก่อนก็ได้นะทุกคนก็แบบนี้เลย ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะพอหนิงใช้รู้สึกว่าเออมันดีนะคะหนิงก็เลยซื้อมาไซส์นี้นะคะคือ หกสิบ มิลลิลิตร นั่นเองนะ นี่เลยนะคะแล้วก็อีกไซส์หนึ่งตามมาก็คือนี่เลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นั่นเองนะถ้าถามว่าใช้ ห้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นี้ใช้ได้นานขนาดไหนอันนี้เนี่ยที่หนิงท้องมา ก็เข้าเดือนที่สี่แล้วเนาะอันนี้ก็สี่เดือนนะคะอันนี้ก็น่าจะประมาณสัก สองเดือนได้นะหนิงว่านะหลังจากที่สี่เดือนแล้วหนิงก็จะดูท้องหนิงอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าท้องหนิงเนี่ยรู้สึกว่าตกบ่ายมาแห้งนะคะรู้สึกว่าไม่ชุ่มชื้นเลยนะคะหนิงก็อาจจะมาทาบ่อยๆก็ได้นะตัวนี้อาจจะไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำนะคะหนิงอาจจะประมาณเดือนครึ่งอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้เนี่ยหนิงอาจจะไม่ถ่ายให้เห็นท้องหนิงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยท้องหนิงยังเล็กอยู่นะอาจจะยังไม่แตกลายอะไรอย่างนี้นะแต่พอใช้เป็นนานๆแล้วหรือว่าประมาณแปดเดือนหรือเก้าเดือนเนี่ยหนิงจะถ่ายให้ดูนะคะเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าไม่อยากพลาดนะคะก็อย่าลืมนะทุกคน subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้หนิงด้วยแล้วใครมีประสบการณ์แบบไหนนะคะใครมีประสบการณ์ท้องแตกขาลายนะคะมาแชร์ประสบการณ์ให้หนิงฟังนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ